ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองมุกดาหารนะคะก็ได้นำทีมงานนะคะแล้วก็ทางทีมเครือข่ายนะคะออกมาเพื่อให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยส่งเสริมสนับสนุนสำหรับครัวเรือนนะคะครัวเรือนเป้าหมายตามข้อมูล TPMAP นะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ในเรื่องของการส่งเสริมเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการลดรายจ่ายซึ่งกิจกรรมวันนี้มีสองกิจกรรมนะคะกิจกรรมแรกก็คือในเรื่องเกี่ยวกับ การส่งเสริมให้ครัวเรือนนะคะเพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนก็คือในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะซึ่งก็จะมีในเรื่องของการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักด้วยนะคะเพื่อให้ครอบครัวได้นำมาปลูกแล้วก็ถ้าเผื่อว่า ทางครอบครัวสามารถปลูกได้เยอะนะคะแล้วก็มีผลผลิตเยอะถ้าเหลือกินนะคะก็จะได้ให้ทางครัวเรือนนี่นำไปจำหน่ายที่อยู่ในเขตชุมชนเดียวกันได้นะคะแล้วก็แบ่งปันให้พี่น้องที่อยู่ในเขตบริเวณใกล้กันนะคะ
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
อ่าต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองมุกนะคะ ที่ให้ให้เมล็ดพันธุ์ผักมาในการปลูกเพื่อ เป็นอาหารในครอบครัว แล้วก็วันนี้ก็จะมีช่วยในการส่งเสริมอาชีพโดยการทำพรมเช็ดเท้า แล้วก็ให้พันธุ์ผักมาแล้วเข้ามาเยี่ยมบ่อยๆ
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ